สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ เราบินไฟเช้ามากนะคะหกโมงยี่สิบก็คือเรามาถึงตั้งแต่ประมาณตีสี่กว่าๆเนาะเราไปจอดที่ลานจอดระยะยาวที่โซน
ใช่ ใช่
C นะคะ ก็คือช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาจะให้จอดฟรีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน แล้วก็มีshuttle bus มาส่งที่นี่เนาะแล้วเราก็เช็คอินได้เลย ดูขอบตาสิ ตื่นเต้นจัดเมื่อคืนนอนไม่หลับ เราไม่ได้ไปเชียงใหม่มานานมากๆแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปกับไดจิซังด้วยเนาะ
ใช่ Let's go.
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่แรกกันแล้วนะคะ ก็คือหมูคาเฟ่นะคะ อยู่ที่นิมมานเนาะ ที่นี่ไฮไลท์ของเขาก็คือจะเป็นพวกโดนัทแล้วก็น้ำก็อร่อยมากนะคะ นี่เราสั่งอันนี้มา ชาพีช แล้วก็ไดจิซังสั่งโดนัทมานะคะ แต่ว่าหมดไปแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรูป insert ให้ดู หลังจากนี้นะคะเราจะไปที่วัดหลวงขุนวินนะคะ เป็นวัดเก่าๆที่หลายๆคนน่าจะเคยได้เห็นกันมาบ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะขึ้นไปที่วัดหลวงขุนวินนะคะ เราขับรถมาได้ประมาณ ประมาณสักสิบกิโลเนาะจาก จากทางหลักอะนะคะ แล้วก็ พอขับมาถึงเนี่ย คือทางมันแบบว่า วิบากอย่างที่เขารีวิวกันไว้จริงๆอะเนาะก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นรถสองแถวนะคะ ก็เที่ยวละหกร้อยบาท แล้วก็เดี๋ยวเขาจะรอรับเรากลับลงมาเลยเนาะก็สามารถซื้อดอกไม้ <laughs> สามารถซื้อดอกไม้ได้ด้วย แต่ว่าโชว์ไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าอันตรายมากโอ้ย เนี่ยแหละค่ะเราอยากไปดูที่สวยๆ ก็จะมายากๆหน่อยเนาะ
ใช่
ตอนนี้มาอยู่ที่วัดหลวงขุนวินแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในก็คือดีมากเนาะ
ใช่
สวยๆ ไม่คิดว่าบนภูเขาที่แบบขึ้นมายากๆแบบนี้จะมีวัดสวยๆเนาะ
อืมเก่าเก่ามากเนาะ
ใช่ ไม่รู้ว่าสร้างยังไงเนาะสูงๆแบบนี้เนาะ
อืม โอเค
เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆกัน เมื่อกี้นะคะพี่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าถ้าลงวันเนี้ยคือเดินลง สี่ร้อย เมตร เดินขึ้น ห้าร้อย เมตร แต่ตอนขึ้นจะเหนื่อยมาก เขาก็เลยแนะนำว่าให้ไป parking ที่ลานจอดรถสาม
อืม
แล้วก็จะเดินง่ายกว่า
โอเค
Of course เรา choose ง่ายๆ เพราะว่าเราต้องเที่ยวอีกสี่วัน <laughs> โอเค
อืม <laughs> ใช่
ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปที่ผาช่อกันค่ะ ผาช่อเนี่ยอีกชื่อหนึงก็คือเพตราเมืองไทยเนาะ
ประมาณสามร้อยเมตรเหรอ
ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อกี้
อืม
เห็นทางที่เจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วก็น่าจะไปกลับประมาณหนึ่งกิโลรู้สึกว่าอ๋อไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยเกินไปแล้วก็อีกสี่วันที่เหลือจะจะทำอะไรจะไปเที่ยวไม่สนุก
อืม
ร้อนมากเนาะตอนแรกคิดว่ามาเชียงใหม่เราก็จะได้เที่ยวแบบหนาวหนาวแต่ว่าไม่หนาว
น่าจะบันไดอันนี้เมื่อกี้ใช่ไหมจากวิวพอยต์
ว้าว
ยาวมากเหรอ
อืม ตรงนี้นะคะเขาก็จะมี เก้า จุดด้วยกันที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผาช่อเนี่ยจะอยู่ในจุดที่ เก้า นะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึง จุดที่ ห้า หอบแล้ว เราเหลืออีก สี่ จุดนะคะ เหนื่อยมาก ดูสิ
โอ้ ท้องขึ้นเยอะๆเลยแม่จัง
สวย
ใช่เนอะ สวยสวย
ในที่สุดนะคะ finally เราก็มาถึงจุดที่ เก้า นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ นั่นก็คือผาช่อค่ะ สวยเนาะ
ใช่สวยมาก ใหญ่มากด้วย
คือตรงเนี้ยเขาเคยเป็นแม่น้ำปิงมาก่อน ทางมันก็เลยจะเป็นแบบนี้
อืม
ตอนนี้เรากำลังอยู่ under bridge นะคะ ประมาณ five million years ago ตรงนี้คือแม่น้ำปิง อันนี้ก็สวย
ใช่
เราเหมือนเป็นฟิชเล็กๆ
<laughs>
ไม่เหนื่อยเลย สบายสบาย
โอ้โห จริงเหรอ
สตรองมาก
แต่ว่าหิวข้าวใช่ไหม
กินข้าวได้สามกิโลอ่ะตอนเนี้ย ไม่ใช่สามสปูนอ่ะสามกิโลอ่ะ
สามกิโลเหรอ
ใช่ ตอนนี้บ่ายสอง
ใช่
แล้วก็ใช้เอ่อ energy เยอะมาก แต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
สามกิโลแน่ๆ
เราจะไปกินข้าวเนาะ
ใช่ ร้านชื่ออะไรนะ กาโล่ รีสอร์ท
อืม
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทานข้าวกลางวันนะคะ ตอนบ่ายสามโมงนะคะ
ใช่
<laughs> เป็นร้านข้าวซอยนะคะ ที่เขาเอาพวกกะลาเนาะมาทำเป็นถ้วยชามอะไรแบบเนี้ย
อืม
ชื่อร้านกะโล่ง เดจิซังสนใจมาก ร้านเขาก็น่ารักดีเนาะ
อืมมีมะพร้าวเยอะๆเลย
ใช่ใช่เรียกว่ากะลา
กะลาอ๋อ
อืม ค่ะ
<laughs> เกี่ยวกับน่ารัก
แก้วแชมเปญ
<laughs>
อืม อร่อยเนาะ
อร่อย
อืม ต่อไปนะคะ
ไส้อั่ว
ใส่ ของโปรดของเรา อืม
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดนึงแต่ว่าอร่อย
อืม
แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าอันนี้ salty นิดหน่อยแต่ว่าอร่อยนะ มาถึงอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะคะ ก็คือ หมูสะเต๊ะ เราสั่งเป็นชุดเล็กมานะคะนี่
อืม
นุ้ย
<laughs> ไอ้ที่ชอบไส้อั่วที่นี่
อืมไม่เผ็ด
อืม อืมนิดนึง น่าจะอร่อยที่สุด ในชีวิตเลย
เพราะเราจะกินน้อยๆ
<laughs> ใช่
กินแค่ของโลตัส มาถึงน้ำตกแม่ยะนะคะ ใช้เวลาเดินทางน่าจะ ประมาณ ยี่สิบ นาที
<laughs>
<laughs> หก
แค่หกร้อยเมตร
หกร้อยเมตร
หกร้อยเมตรใช้อีกสิบนาที
ใช่ เพราะว่าอิ่มๆ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่น้ำตกแม่อา
ใช่ อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ เรา
วันนี้เราจะไปเนาะ
ใช่
อันนู้นหรือเปล่า
ได้ยินเสียงไหม
เสียง
เสียงน้ำ
เออ
เสียงเด็กด้วย
สวย ใหญ่มาก
เมื่อกี้นะคะเราก็ขึ้นไปที่น้ำตกแม่ยะข้างบนมาแล้วเนาะสวยมาก
ใช่
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของไมโกะนะ อันนี้เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในชีวิต ยี่สิบเจ็ด ปีของไมโกะเลย
ได้จะด้วย
ได้จีด้วย
เออ
ที่ญี่ปุ่นมีน้ำตกสวยๆปะ
ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าอันนี้สวยมากเนาะ
ใช่
ไมโกะก็รู้สึกว่าสวยมาก อันนี้ไปได้หรือเปล่า โอเค
เอราวัณที่กาญจนบุรีก็สวยแต่ว่าที่นี่สวยมากกว่า
ไม่เหมือนกันเนาะเอราวัณสวยแบบน้ำใสๆใช่ไหม
เออ ใช่
น้ำใสๆน้ำสีฟ้าสีเขียวใช่ปะ
ใช่
แต่ว่าที่เนี่ยสวยแบบเป็น step อะสวยมากสวยจริง
ใช่ มากนะ
ๆแนะนำนะอันนี้ถ้าใครแบบอยากมาเที่ยวน้ำตกแบบที่ไม่ต้องเดินไกลอะไรเงี้ยแนะนำที่นี่เนาะเดินแค่หกร้อยเมตร
อืม ใช่
เหนื่อยหน่อยแต่ว่าน้อยกว่าทุกที่
อืม
<laughs>
<laughs> ดีดีมาก
ที่เราไปเขาใหญ่ก็สวยเนาะ
อืมใช่
แต่ว่าที่นี่แบบสวย กอไก่ หนึ่งล้านตัว
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปเช็คอินที่ Phu Terrace นะคะ ที่พักของเราในคืนนี้เราพักแบบห้องพักกระโจมเนาะเป็นแบบเต็นท์ราคาแปดร้อยบาทเอง แต่เป็นห้องพัดลมนะคะ เพราะว่าเรารู้มาว่าตอนกลางคืนมันจะ หนาวหนาวหน่อยเนาะ โอเค ไปดูกันครับ ตอนนี้นะคะก็มาเช็คอินแล้วที่ Phu Terrace View Cafe and Resort นะคะ นี่ข้างหลังนี่คือที่พักของเราคืนนี้ เป็นเต็นท์กระโจมราคาแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้น แต่คือบรรยากาศรอบๆอ่ะคือดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังของรีสอร์ทนะคะ เขาก็จะมีลำธารไหลมาแบบนี้ เมื่อกี้เจ้าของเขาบอกว่ามันมาจากน้ำตกนะคะ แต่ว่าจำชื่อน้ำตกไม่ได้
ไม่ใช่เมยา
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ยักษ์ แล้วก็น้ำใสมาก เขาบอกว่าด้านล่างอาจจะเป็นทรายสามารถลงเล่นน้ำได้ แล้วก็น้ำสะอาดมากๆนะคะ หมูกระทะ
ก็เป็นถามนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
いただきます。
いただきます。
โอเคไหม
ได้ยินสาวปะ
สั่งอะไร
อร่อย น่าจะมีเบียร์เนาะ น่าจะเอามาด้วยเนาะ อืม อ๋อ คงเก่งเก่งเนาะ